ด้านสาธารณสุขที่บุรีรัมย์ฮะอำเภอเมืองบุรีรัมย์ร่วมกับทางอบต.ผู้นำชุมชน ตั้งโรงพยาบาลสนามในวัดเหมือนกันรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากคลัสเตอร์ปลาส้มนั่นเอง
ค่ะ
ใช้ศาลาวัดใหม่บ้านโคกเพชรอำเภอเมืองนะฮะหลังจากที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อของบุรีรัมย์ออกคำสั่งควบคุมหรือล็อกดาวน์4หมู่บ้าน มีการตรวจพบคลัสเตอร์จากผู้ประกอบการปลาส้มเนี่ยทำให้ชาวบ้านติดเชื้อโควิด -19 ไป 38 รายและก็เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกหลายรายด้วย โรงพยาบาลสนามในวัดใหม่บ้านโคกเพชรจะใช้รองรับผู้ป่วยโควิดที่อาการไม่หนักนะครับหรือว่าผู้ที่ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลแล้วอาการดีขึ้นก็พูดง่ายก็จะเป็นลักษณะของ community isolation นั่นเองนะฮะ อันนี้เพื่อเป็นความลดความแออัดแล้วก็เตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะฮะที่ตอนนี้อาจจะเตียงไม่พอแล้วตอนนี้หลายจังหวัดเริ่มเตียงไม่พอแล้วด้วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานคร
อืม
ลงไปที่จังหวัดตรังอบจ.ตรัง ส่งรถกู้ชีพ4คันไปรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งป่วยรอเตียงรักษาแต่ว่าเตียงก็ไม่มีและประสงค์ที่จะกลับมารักษาที่ภูมิลำเนาตามโครงการรับคนตรังกลับบ้านเรานะฮะ ผู้ป่วยไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยแล้วรถกู้ชีพเนี่ยจะไปรับถึงที่พัก คนตรังก็เสียสละเงินออกค่าใช้จ่ายช่วยเหลือคนตรังด้วยกันเพื่อนำกลับมาบ้านนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดมีคนตรังกลับมารักษาตัวเนี่ยประสงค์กลับมารักษาตัวที่บ้านเกิด31คนนะฮะ รักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆที่ทางสาธารณสุขจังหวัดตรังกำหนดเอาไว้ก็แยกตามอาการและก็ภูมิลำเนาของผู้ป่วย ปิดท้ายที่อุบลราชธานีตอนนี้มีแนวโน้มผู้ป่วยติดเชื้อจากพื้นที่สีแดงกลับมารักษาตัวมากขึ้นเรื่อยๆ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็เลยจะต้องหาสถานที่รองรับ ก็มีคุ้มเนี่ยครับคุ้มเรือนไทยส่วนตัวของคุณ ณัฐนิชาเพิ่มทองอินที่เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบเนื้อที่สัก40ไร่ได้นะฮะซึ่งสถานที่ก็มีความพร้อมเหมาะที่จะเป็นศูนย์พักคอยของกลุ่มเสี่ยงและผู้ติดเชื้อสีเขียว ที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีของชาวจังหวัดอุบลที่ระหว่างรอนำส่งโรงพยาบาลเพื่อจะรักษาเจ้าของยินดีให้ใช้สถานที่ครับยกคุ้มเรือนไทย3หลังนี้นะฮะที่มีอาคารที่พักมูลค่านับร้อยล้านบาทนะให้กับทางสาธารณสุขจังหวัดเอาไว้รองรับผู้ป่วยโควิดที่มาจากพื้นที่สีแดงและก็ประสงค์จะกลับมาที่อุบลราชธานีรองรับได้ประมาณสัก200คนนะฮะที่อยู่ระหว่างการนำส่งโรงพยาบาลทั้ง2กลุ่มเลยก็คือกลุ่มเสี่ยงกับกลุ่มสีเขียวจะไม่ปะปนกันจะใช้ห้องน้ำแยกกันซึ่งมีกว่า20ห้องได้โอ้โหหลังเบิ่มเลยนะฮะ